รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ModernMom.
สวัสดีค่ะ พบกับซินดี้และรายการ ModernMom เพื่อสมดุลชีวิตของคุณแม่ยุคใหม่ ทุกเช้าวันเสาร์ยกเว้นวันเสาร์สุดท้ายของเดือนค่ะสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์มักจะไม่สบายเนื้อสบายตัว ทั้งคลื่นไส้ มีผิวหมองคล้ำ ท้องอืดและอีกสารพัดค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ วันนี้ซินดี้มีคำแนะนำเกี่ยวกับการเลือกเครื่องดื่มมาให้คุณแม่ตั้งครรภ์ค่ะ เริ่มจากน้ำมะเขือเทศนะคะสำหรับผิวพรรณที่สดใส น้ำขิงช่วยลดอาการคลื่นไส้ และน้ำมะนาวก็ช่วยลดอาการท้องอืดค่ะ แล้วอย่าลืมนะคะ น้ำเปล่าค่ะ น้ำเปล่าที่สะอาดก็เป็นอีกหนึ่งเครื่องดื่มที่ดีที่สุดสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์ค่ะสำหรับวันนี้รายการ ModernMom มีอะไรน่าสนใจมานำเสนอ ไปชมกันเลยค่ะ
ช่วงเมนูหน้าหม่ำ สนับสนุนโดยน้ำมันรำข้าวไลซ์ลี่
เมนูหน้าหม่ำของเราวันนี้ซินนี่มาพร้อมกับเมนูที่จะรับมือกับลูกน้อยที่ไม่ชอบทานข้าวค่ะ จริงๆเราก็เป็นการประยุกต์เมนูที่เราทำซ้ำๆนั่นแหละค่ะ แต่เป็นการทำในรูปแบบที่เพิ่มความสนุกในการกินให้กับลูกน้อยนะคะ เมนูนี้มีชื่อว่าข้าวทอดธัญพืชค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าส่วนประกอบมีอะไรบ้างนะคะ อันแรกก็คือข้าวสวย แต่วันนี้ซินนี่ขอเลือกเป็นข้าวกล้องนะคะ เพิ่มคุณค่าทางโภชนาการค่ะ ข้าวโพดหวานถั่วลันเตา ลูกเดือย ส่วนโปรตีนก็จะได้จากเนื้อกุ้งสับละเอียดนะคะ เกลือเพื่อปรุงรส แล้วก็ไข่ไก่และพระเอกของเราน้ำมันรำข้าวนั่นเองค่ะ ขั้นตอนแรกก็คือนำทุกอย่างมาผสมให้เข้ากันชึบ จริงๆแล้วผักกับธัญพืชตรงนี้ก็คือเลือกได้ตามใจชอบเลยนะคะ อ่า แล้วก็จะปรุงรสด้วยเกลือนิดหน่อยนะคะ ดูความ หนืดแล้วน่าจะกำลังดีนะคะ เดี๋ยวเราจะ ปั้นให้เป็นก้อนเล็กๆอย่างนี้ค่ะ เมนูนี้ครบทุกอย่างจริงๆไม่ว่าจะเป็นวิตามิน โปรตีน แล้วก็คุณค่าทางโภชนาการที่ได้จากพืช คุณแม่คะเวลาที่เราจะทอดอาหารเนี่ยจริงๆแล้วการเลือกน้ำมันนี่สำคัญมากๆเลยนะคะ เพราะว่าอาหารทอดเนี่ยจะอับสอบน้ำมันค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยซินนี่จึงเลือกน้ำมันรำข้าวค่ะ เพราะว่าในน้ำมันรำข้าวนั้นมีวิตามิน แล้วก็มีสารอาหารธรรมชาติหลายชนิดเลย เป็นการเพิ่มคุณค่าทางโภชนาการให้กับลูกน้อย ทีนี้ลูกน้อยก็สามารถทานอาหารทอดได้อย่างสบายเลยล่ะค่ะ เราก็นำข้าวที่เราปั้นเนี่ยค่ะ ใส่ลงกระทะไป ข้างในข้าวปั้นของเราก็เริ่มมีสีออกส้มๆก็แสดงว่าเริ่มสุกแล้วค่ะอ่าโอเค ข้าวทอดธัญพืช มันจะแบบกินไปแล้วกรุบกลับไปอะค่ะอร่อยมากเลยส่วนเนื้อกุ้งแล้วก็เกลือที่เรานำมาผสมก็จะให้รสชาติที่กลมกล่อมอร่อยมากๆสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณสำนักพิมพ์รักลูกบุ๊กสำหรับเมนูหน้าหม่ำของเราวันนี้และแน่นอนค่ะก็ต้องขอขอบคุณคอตโต้ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำค่ะ ช่วงหน้าค่ะคุณผู้ชมช่วงสาระจานโปรดไปพบกับคุณหมออ้อมค่ะวันนี้จะมาแนะนำเกี่ยวกับสารอาหารที่พบได้ในลูกเดือยค่ะไปพบกันเลยค่ะ
ร่วมสนุกกับน้ำมันรำข้าวไรซ์ลี่เพียงตอบคำถามว่าสัปดาห์นี้คุณซินดี้นำเสนอเมนูอะไร พิมพ์หนึ่งทอดมันธัญพืช พิมพ์สองข้าวทอดธัญพืช ส่ง เอส เอ็ม เอส มาตามหมายเลขข้างล่างนี้ สิบท่านแรกที่ตอบถูก รับไปเลยของรางวัลจากน้ำมันรำข้าวไรซ์ลี่
ช่วง สาระจานโปรด สนับสนุนโดย นิวโทเพรกโอริโกพลัส
เป็นยังไงกันบ้างคะกับเมนูข้าวทอดธัญพืชที่คุณซินดี้นำเสนอ แค่เห็นก็น่าทานมากๆใช่ไหมล่ะคะ และส่วนประกอบสำคัญนะคะที่อยู่ในเมนูนี้นะคะ ชัดๆเลยก็คือลูกเดือยค่ะ ดังนั้นหมออ้อมก็เลยเลือกลูกเดือยเนี่ยมาเป็นพระเอกที่เรามาดูว่าวิตามินและสารอาหารอะไรที่น่าสนใจบ้าง ลูกเดือยนะคะเป็นธัญพืชที่มีประโยชน์มากค่ะ ตระกูลเดียวกับข้าวนะคะ เอามาหุงแทนข้าวได้นะคะ ในกรณีที่อยากเพิ่มเส้นใย นอกเหนือจากนี้เนี่ยนะคะทำเป็นข้าวแล้วนะคะ ยังทำเป็นเครื่องดื่มได้หลากหลายชนิดค่ะ เอาไปผสมในเครื่องปรุงต่างๆนะคะ แทนแป้งได้นะคะ อย่างที่หมอทำเนี่ยอาจจะเอาลูกเดือยเนี่ยมาทำเป็นกะทิค่ะ เอาไปผสมในแกงไก่ แกงแดงได้สำหรับคนที่ไม่สามารถกินมะพร้าวได้ค่ะถ้าใครนะคะได้ศึกษาเกี่ยวกับลูกเดือยจะทราบว่าลูกเดือยเนี่ยมีประโยชน์มากเลยล่ะค่ะ ไม่ว่าจะมีกรดอะมิโนหลายชนิดมากๆเลยนะคะ อยู่ในงานวิจัยมากมาย นอกเหนือจากนี้นะคะยังมีเส้นใยค่ะทำให้การขับถ่ายดีมากๆเลย และมีแคลเซียมฟอสฟอรัสสำคัญสำหรับกระดูกและฟันนะคะ ก็จะเสริมสร้างการเจริญเติบโตของกระดูกได้ดีค่ะการเลือกลูกเดือยนะคะ เดี๋ยวนี้เนี่ยเนื่องจากว่าลูกเดือยเนี่ยมีความสำคัญและก็เริ่มที่จะโด่งดังแพร่หลายนะคะ ก็เลือกดูค่ะว่าไม่ราไม่มอดนะคะ แล้วก็มีความสะอาดพอสมควรนะคะสำหรับใครที่ซื้อลูกเดือยมาในปริมาณที่เยอะแล้วแบ่งทำไม่หมดนะคะ สามารถเก็บได้ค่ะ ในถุงซิปล็อกหรือกล่องที่ไม่มีอากาศเข้านะคะ เป็นกล่องสุญญากาศ เอาแช่ตู้เย็นนะคะ ก็จะทำให้ลูกเดือยไม่เหม็นหืนและเก็บได้นานค่ะ
ช่วงหกขวบแรก ร่างกายและสมองมีการพัฒนาอย่างรวดเร็ว คุณแม่สามารถให้อาหารเสริมควบคู่กับอาหารมื้อหลัก เพื่อลูกน้อยจะมีสุขภาพที่แข็งแรงสมวัยค่ะ
ไม่ใช่ผู้ใหญ่อย่างเดียวนะคะที่มีปัญหาเกี่ยวกับอาการผมร่วงเด็กเล็กก็มีเหมือนกันค่ะและในกรณีที่เด็กมีอาการเหล่านี้ถือเป็นเรื่องธรรมชาติหรือไม่และมีโอกาสไหมคะที่เด็กจะกลายเป็นคนหัวล้านร่วมหาคำตอบในปัญหาเหล่านี้ในช่วงสารพันเจ้าตัวน้อยค่ะ
ช่วงสารพันเจ้าตัวน้อย สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เดอร์มาพร ผมของเด็กนั้นมีความหนาบางแตกต่างกันตามช่วงวัยและพันธุกรรมค่ะสำหรับเด็กบางคนที่มีผมบางผิดปกติจนคุณแม่เกิดความกังวลใจว่าลูกโตขึ้นจะหัวล้านหรือไม่ในช่วงสารพันเจ้าตัวน้อยวันนี้มีคำตอบมาฝากค่ะ
อืมน้องแววผมบางมากเลยลูก โตขึ้นจะหัวล้านไหมเนี่ย น้องเป็นคนผมบางค่ะ และช่วงนี้ผมน้องก็ร่วงเป็นหย่อมๆ คุณหมอพอจะมีวิธีแนะนำไหมคะ
เด็กๆส่วนหนึ่งนะครับโดยเฉพาะในช่วงขวบปีแรกเนี่ยเด็กหลายคนเลยล่ะที่มีภาวะเรื่องของผมบางนะครับดูเหมือนจะเป็นศีรษะล้านแต่จริงๆแล้วเนี่ยเป็นช่วงหนึ่งของวัยของเขาเมื่อเขาเติบโตขึ้นอีกสักช่วงหนึ่งเนี่ยเขาก็จะมีผมที่ดกดำและก็หนาแน่นขึ้นมานะครับเหตุที่เป็นอย่างนี้ส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นเรื่องของพันธุกรรมอย่างเช่นพ่อแม่เนี่ยตอนเล็กๆมีปัญหาอย่างนี้มาก่อนมีผมบางแล้วก็ดูมีผมน้อยแต่พอโตขึ้นอาการก็จะดีขึ้นครับส่วนในเรื่องของผมร่วงนะครับปกติแล้วคนเราทุกคนผมจะร่วงอย่างน้อยเนี่ยวันหนึ่งนับเป็นร้อยเส้นเลยล่ะครับถ้าหากว่าเขาไม่มีปัญหาเรื่องของการเจริญเติบโตเรื่องของพัฒนาการเรื่องของความผิดปกติของร่างกายอื่นๆนะครับคุณพ่อคุณแม่ไม่ต้องกังวลครับ ส่วนใหญ่ที่เราพบเด็กที่มีปัญหาเรื่องของศีรษะล้านตั้งแต่เด็กนะครับมักจะมีความผิดปกติของระบบอื่นๆหรือของร่างกายอื่นๆร่วมด้วยครับแต่ในเด็กปกติทั่วๆไปเนี่ยอาจจะดูแค่ผมบางแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยอาการก็จะดีขึ้นตรงนี้จะแตกต่างจากศีรษะล้านในผู้ใหญ่เพราะว่าศีรษะล้านที่เกิดขึ้นในผู้ใหญ่นั้นเป็นความเปลี่ยนแปลงของระบบฮอร์โมนของร่างกายซึ่งก็ถ่ายทอดมาจากพันธุกรรมนั่นส่วนหนึ่งแหละครับแต่พออายุมากขึ้นแล้วเนี่ยความเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนก็จะทำให้เส้นผมนั้นหลุดร่วงออกไปแต่ในเด็กๆแล้วนั้นเป็นคนละกรณีกันนะครับ ที่จะต้องดูแลเป็นพิเศษนะครับก็เห็นจะเป็นในเรื่องของการทำความสะอาดนะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยถ้าหากว่ามันมีการติดเชื้ออย่างเช่นการติดเชื้อแบคทีเรียหรือว่าเชื้อราก็อาจจะทำให้ผมหลุดร่วงได้มากกว่าปกติการทำความสะอาดร่างกายและก็สระผมนะครับทำความสะอาดผิวหนังโดยเฉพาะบริเวณของหนังศีรษะให้เหมาะสมก็อาจจะต้องใช้ผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมกับเด็กๆด้วยนะครับที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็เห็นจะเป็นเรื่องของอาหารการกินครับคุณพ่อแม่ต้องดูแลให้เด็กๆนั้นได้รับอาหารทั้งสารอาหารและพลังงานอย่างเพียงพอกับความต้องการของร่างกายเพราะว่าเส้นผมเองก็ต้องการสารอาหารที่เด็กๆรับประทานเข้าไปเพื่อใช้ในการสร้างเส้นผมให้มีสุขภาพดีครับผม
เห็นไหมล่ะคะว่าการทำความสะอาดผมให้เจ้าตัวน้อยนั้นเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมาก ดังนั้นผลิตภัณฑ์ที่ใช้ต้องเป็นสูตรที่อ่อนโยนและเหมาะสมกับสภาพหนังศีรษะของเด็กด้วยนะคะ พร้อมชัวร์เพื่อลูก โดยกรุงเทพประกันชีวิต
ก่อนมีลูกดิฉันเน้นการทำงานให้มีรายได้มากๆและใช้เงินเพื่อตัวเองเพราะไม่ต้องห่วงใคร วันนี้เมื่อมีลูกดิฉันคิดถึงหลักประกันชีวิตที่มั่นคงเพื่ออนาคตของลูกโดยเฉพาะเรื่องการศึกษาอะไรๆก็ไม่แน่นอนถ้าเราเป็นอะไรไปใครจะดูแลให้ลูกได้เรียน ดิฉันจึงต้องเตรียมพร้อมสะสมเงินพร้อมๆกับการคุ้มครองให้มั่นใจเรื่องค่าใช้จ่ายในการเล่าเรียนของลูกให้เขาสามารถเลือกเรียนในสิ่งที่เขาต้องการจนจบปริญญาได้และนี่คือสิ่งที่ดิฉันทำให้กับลูกของดิฉันได้
การเตรียมพร้อมเรื่องการออมเพื่อการศึกษาของลูกน้อย เป็นหลักประกันที่ทำให้เชื่อมั่นได้ว่า อนาคตของลูกน้อยที่คุณรักจะมั่นคง เพราะได้รับการศึกษาจนจบปริญญาอย่างที่ได้วางแผนเอาไว้ เตรียมให้พร้อมนะคะ
ช่วงคุณแม่มือหนึ่ง สนับสนุนโดยพ่ออ้อมเด็กกูล
คุณผู้ชมคะแน่นอนค่ะสิ่งที่คุณแม่ทุกคนปรารถนานะคะก็คือการที่ลูกน้อยมีสุขภาพที่แข็งแรงและพัฒนาการที่สมวัยแต่ก็ไม่ใช่ว่าทุกเคสจะเป็นเช่นนั้นนะคะอย่างแขกรับเชิญของเราในวันนี้คุณหมอพบความผิดปกติของลูกน้อยของเธอจนต้องได้รับการผ่าตัดใหญ่ในขณะที่มีอายุเพียงหกเดือนเท่านั้นเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นไปฟังจากเจ้าตัวเลยดีกว่าค่ะสวัสดีค่ะคุณอุ๊คะ
สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะตอนนั้นนี่ไม่มีการพบผิดความผิดปกติอะไรในช่วงระหว่างตั้งครรภ์เลยใช่ไหมคะ
อ๋อไม่มีสัญญาณผิดปกติอะไรค่ะ คือเราก็ไปอัลตราซาวด์อะไรปกตินะ ก็คือคุณหมอก็บอกว่าเออหัวใจน้องเต้นปกติดีไม่มีอะไร ถึงกำหนดคลอดก็เราก็ครบ สามสิบเก้า วีคพอดีอะค่ะ
ก็ธรรมดาก็ปกติทั่วไปแล้วทำไมคะถึงมีความรู้สึกว่าเอ๊ะมีสัญญาณที่ดูไม่ค่อยดีแล้วถึงได้พาน้องกลับไปตรวจกับคุณหมอคะ
ธรรมดา ใช่ค่ะ อืม คือเราเอาน้องกลับไปเลี้ยงที่บ้านอย่างเงี้ยเราก็สังเกตว่า เอ๊ะ น้ำหนักน้องไม่ขึ้นเลย
อืม
ทำไมไม่ขึ้นเวลาน้องเล่นหรืออะไรเงี้ยรู้สึกจะตัวเขียวปากเขียวเราก็แบบ
อืม
เริ่มคุยกับคุณหมอแล้วเป็นเพราะอะไรหรือเปล่าคุณหมอก็เลยไปเช็คดูถึงถึงทราบว่าเออเป็นหัวใจรั่วอะไรค่ะ
ค่ะ โอ้แล้วหมายหมายความว่าตัวเขียวนี่คือเห็นสีชัดเลยเหรอคะ
คือจะรอบริมฝีปากเขาอะค่ะ
ค่ะ
จะเขียวจะเขียวชัดเข้มออกมาเลยแบบเวลาดูดนมอะไรอย่างเงี้ยด้วยใช่
อืม ค่ะและน้ำหนักก็ไม่เพิ่มใช่ไหมคะ
ค่ะ น้ำหนักไม่เพิ่มขึ้นเลยแบบสี่เดือนไปแล้วน้ำหนักก็ยังอยู่แค่สี่โลไงคือผิดปกติละไม่ใช่แล้ว
อืมค่ะแล้วคุณหมอก็เลยตัดสินใจว่าน้องจะต้องได้รับการผ่าตัด
ก็เลยตัดสินใจว่าโอเคยังไงก็ต้องผ่าถ้าไม่ผ่าคุณบอกว่าน้องก็อาจจะไปกับจากเราอะไรเงี้ย
คุณหมอก็วินิจฉัยแล้วว่าเป็นโรคหัวใจรั่ว
ค่ะเป็นผนังหัวใจรั่ว
ใช่ไหมคะ โอ้ค่ะแล้วผ่าตัดก็ไปเป็นไปด้วยดีใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่เป็นไปได้ดีค่ะ
ซึ่งซินนี่เคยอ่านนะคะว่าโรคหัวใจรั่วเนี่ยในหนึ่งหนึ่งพันคนเนี่ยจะเป็นอาจจะเป็นประมาณแปดคนใช่ไหมคะถึงแม้ว่าตัวเลขจะน้อยแต่ก็เป็นโรคที่ควรที่จะได้รับการสนใจความสนใจนะคะถ้าเกิดคุณแม่รู้สึกว่าลูกมีความผิดปกติเนี่ยควรที่จะรีบไปปรึกษาคุณหมอดีกว่านะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ตอนนี้น้องแข็งแรงดีแล้ว
ก็ตอนนี้น้องแข็งแรงปกติดีแล้วค่ะก็สบายและโตขึ้นขวบกว่าแล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แข็งแรงดีเราก็จะดูแลในเรื่องของการนอนเท่านั้นว่าเวลานอนน้องหายใจสบายไหมนอนปกติไหมอย่างเงี้ยค่ะถ้าน้องนอนแล้วเนี่ยตื่นเช้าขึ้นมาอารมณ์ดีเขาก็จะอารมณ์ดีได้
อืม ค่ะถ้าเกิดคุณแม่ท่านใดนะคะรู้สึกว่าน้องเป็นอาการเหมือนกับที่คุณวุฒิเล่าให้ฟังนะคะเล่นแล้วปากเขียวหรือว่ากินนมแล้วก็น้ำหนักไม่เพิ่มสักทีนะคะควรที่จะให้คุณหมอตรวจจะดีกว่านะคะค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณอุ๊เป็นอย่างสูงนะคะที่มาร่วมแบ่งปันประสบการณ์กับเราค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ทางรายการมี Pocket Book จากสำนักพิมพ์รักลูก Books มอบให้ด้วยค่ะ สำหรับช่วงหน้าช่วงละครสั้นบ้านสุขใจวันนี้นำเสนอตอนอะไรและจะสนุกแค่ไหนไปชมกันเลยค่ะ
ละครสั้นบ้านสุขใจ สนับสนุนโดย ทีโพเบบี้
กลับมาแล้วจ้า
ของที่แม่ฝากซื้อน่ะได้ครบไหม
ตัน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 
อืม เยี่ยมเลยมาไหนดูซิ ไปงั้นเราเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะเนี่ยตัวอุดรูปลั๊กเดี๋ยวพ่อก็ไปอุดตามรูต่างๆชั้นบนนะ จากนั้นก็ตามด้วยที่พันสายไฟไปเก็บตามพวกสายไฟยาวๆนะคะจะได้ไม่สะดุดล้ม
โอ้ยแต่ว่าพ่อมึนไปหมดแล้วแม่ ขอพ่อไปอาบน้ำก่อนนะ ร้อนมากเลยอ่ะ
ได้ค่ะได้ค่ะก็งั้นเดี๋ยวแม่ไปล้างขวดนมของข้าวห่อนะแล้วเดี๋ยวคุณยายกับข้าวห่อกลับมาแล้วเราจะได้ทานข้าวกัน
อร่อยอร่อยนะสัญญาพ่อแล้วนะ
แน่นอนค่ะ
คุณผู้ชมคะแนวทางการเลี้ยงลูกไม่ควรเน้นเรื่องใดเรื่องหนึ่งมากจนเกินไปแต่ควรจัดสมดุลให้พร้อมสำหรับช่วงอุ่นไอรักบ้านซุปตาวันนี้บ้านคุณหนุ่มอรรถพรจะมี tips and tricks อะไรบ้างไปชมกันเลยค่ะ
ช่วงอุ่นไอรักบ้านซุปตา สนับสนุนโดย Dumex Go Plus Advanced Nutri
เด็กตัวเล็กๆเล่นลูกบอล ลูกบอลสีฟ้า มีหอยด้วย ไหนหอย มีลูกบอลสีแดงด้วย ลูกบอลอันไหนใหญ่ครับ ใหญ่ นี่อะไรครับ ปลา
การมีร่างกายที่แข็งแรงถือเป็นพื้นฐานสำคัญของเด็กๆค่ะที่จะเรียนรู้โลกกว้างดังนั้นคุณพ่อคุณแม่ต้องส่งเสริมให้ลูกได้รับสารอาหารที่มีประโยชน์และออกกำลังกายอย่างเหมาะสมนะคะ
เดี๋ยวมัมมี่จะพาออกไปเล่นนอกบ้านนะครับไปเล่นกันดีกว่าไปไหมไปเที่ยวกันไหมไปเร็วไป เร็ววู้
เฮ้ยมาแล้วพร้อมเล่นไหมครับ
พร้อมครับ
พร้อมไหมครับของเล่นเต็มเลย ของเล่นเต็มเลย
วันไหนที่แดดไม่แรงมากฝ้ายจะพาน้องอันดาออกมาเล่นนอกบ้านค่ะให้เขาได้ออกแรงได้ใช้กล้ามเนื้อมัดใหญ่ร่างกายจะได้แข็งแรงตกกลางคืนจะได้นอนหลับตลอดคืนไม่ตื่นมางอแงค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเกมอะไรหากได้ใช้เรี่ยวแรงแล้วก็เด็กวัยนี้ชื่นชอบทั้งนั้นเลยล่ะค่ะยิ่งได้เล่นกับคุณพ่อคุณแม่ด้วยแล้วก็จะช่วยสานสัมพันธ์รักในครอบครัวได้ดีอีกด้วยค่ะ
เด็กเล็กมีพัฒนาการด้านร่างกายที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วค่ะ ซึ่งแนวทางในการอบรมเลี้ยงดูลูกมีดังนี้ค่ะ รับประทานอาหารตามวัย อาหารและโภชนาการที่ดีในวัยเด็กเล็ก เป็นพื้นฐานที่สำคัญของสุขภาพ ได้แก่ โปรตีน เด็กวัยเรียนจำเป็นต้องได้รับสารอาหารที่มีโปรตีนเพียงพอ เพื่อการเจริญเติบโตของร่างกาย แคลเซียมและฟอสฟอรัส ช่วยเสริมสร้างกระดูกและฟันให้แข็งแรง วิตามินดี ช่วยในการดูดซึมแคลเซียมและฟอสฟอรัส การเล่นและของเล่นที่ส่งเสริมพัฒนาการ และการเรียนรู้ของเด็ก นับเป็นหัวใจที่สำคัญของการสร้างเสริมประสบการณ์ของการเรียนรู้ แต่อย่างไรก็ตาม การพัฒนาเด็กรุ่นใหม่ ต้องพัฒนาให้เก่ง พร้อม รอบด้าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องร่างกายแข็งแรงสมวัย ภูมิต้านทานดี ความฉลาดทางอารมณ์ สติปัญญา และการเข้าสังคมค่ะ
ช่วง ModernMom News
จบไปแล้วค่ะกับกิจกรรมรักลูก Great Mom and Great Family by Next Care ที่สร้างสรรค์ขึ้นโดยนิตยสารรักลูกและผลิตภัณฑ์ Next Care เมื่อวันที่ สิบหก สิงหาคมที่ผ่านมา กิจกรรมครั้งนี้จัดขึ้นภายใต้แนวคิด Sporty Party ซึ่งครอบครัวที่มาร่วมสนุกในครั้งนี้ได้แต่งตัวมาในธีม Sporty Family ซึ่งมีการมอบรางวัลให้กับครอบครัวที่แต่งตัวได้ชนะใจกรรมการอีกด้วยล่ะค่ะ นอกจากนี้ยังมีการฉลองวันเกิดพาสเตอร์ Next Care ลาย Angry Bird ที่ครบรอบหนึ่งปี น้องๆที่มาร่วมงานและถ่ายรูปกับแมสคอต Angry Bird อย่างสนุกสนานเลยทีเดียวค่ะ ส่วนครั้งหน้านิตยสารรักลูกและผลิตภัณฑ์ Next Care จะมีกิจกรรมดีๆสนุกๆอะไรมาฝากอีก อย่าลืมติดตามชมนะคะ
มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะคะ คุณผู้ชมท่านใดที่มีคำถามเกี่ยวกับการตั้งครรภ์หรือว่าการดูแลลูก ก็สามารถถามมาได้ที่ Facebook ModernMom ที วี รวมทั้งชมรายการย้อนหลังได้ที่ mommypedia dot com หรือว่า search คำว่ารายการ ModernMom ใน YouTube ก็เจอเช่นกันค่ะ และสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำบ้านสวยๆ สไตล์ Modern Resort เอโท ไวคิกิชอ พระรามเก้า กรุงเทพกรีฑา โดยบริษัทอนันดา Development จำกัดมหาชนค่ะ แล้วพบกันใหม่กับรายการ ModernMom เพราะ ModernMom เข้าใจเข้าถึงทันยุคสมัยเรื่องคุณแม่ตั้งครรภ์และการเลี้ยงลูกค่ะ เสาร์หน้าไม่พบกันนะคะ เจอกันอีกทีเสาร์แรกของเดือนกันยายนค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ